Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้พูดถึงเรื่องคานสะพานถล่มที่พระรามสองกันหน่อยดีกว่า เอางี้ก่อนนะคะ เรื่องของไอ้คานสะพานถล่มพระรามสองเนี่ยนะ ถึงจะพูดว่าพระรามสองแต่จริงๆมันคือยังไม่ได้เข้าเส้นพระรามสองนะ ลักษณะก็คือลงมาจากด่วนพระรามเก้าลงมานะคะ ด่วนพระรามเก้าลงมา แล้วพอจนถึงแยกตรงเนี้ยที่ซ้ายจะไปพระรามสองขวาจะไปดาวคะนองอ่ะ จุดที่เกิดเหตุคือมันอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะถึงแยกที่ว่านี้นั่นเองตามรูปนะคะ อ่ะนี่คือจุดที่เกิดเหตุล่าสุด มีผู้เสียชีวิตตั้งหกคนนะงานนี้ โอ้โห แล้วพอเป็นข่าวออกมาปุ๊บคนก็จะพูดเหมือนเดิม อีกแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม โอ้โห คนเกือบทุกคนอะเวลาเห็นข่าวที่พระรามสองอะมีอุบัติเหตุไอ้โครงสะพาน หรือว่าไอ้สิ่งก่อสร้างถล่มหรือหล่นลงมา ก็จะพูดคำเดียวกันว่าอีกแล้วเหรอ เออซึ่งมันก็คือมันเกิดบ่อยจนกระทั่งคนพูดคำนี้อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เอ่อการแก้ไขเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ไอ้สมุดพกที่ว่าจะตัดแต้มตัดไอ้โควต้าผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ปรากฏว่าเอ้าอยู่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขายังไม่ได้ใช้ไอ้ที่พูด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 มาตั้งแต่ปีก่อนไอ้ตอนที่มันมีเหตุการณ์ไอ้คานถล่มของหล่นลงมาใส่รถคน แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการใช้สมุดพกในการเก็บแต้มตัดแต้มผู้รับเหมาหรือผู้ที่จะมาประมูลเนี่ยนะคะ ยังเออทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอ่ะบอกว่า ตอนเนี้ยคือกำลังกำลังจะใช้แต่ยังไม่ได้ใช้กำลังจะใช้คาดว่าน่าจะเป็นเมษายนที่จะถึงนี้ก็ต้องรอทางกรมบัญชีกลางออกมาตรการกรมบัญชีกลางรอกรมบัญชีกลางออกมาตรการออกมาน่าจะเมษายนนี้ถึงจะใช้เออเอออยู่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขายังไม่ใช้นี่เข้าใจมาตลอดว่าเขามีแล้วนะแล้วเวลาเกิดเหตุแบบนี้เอออยู่ก็อยากจะเห็นไอ้สมุดพกที่ว่านี้ว่าแต่ละคนเขาโดนตัดกันไปกี่แต้มแต่ละแต้มเนี่ยมีผลยังไงบ้างนะคะอ่ะกับอีกเรื่องนึงก็คือไอ้ความที่ว่ามันเกิดบ่อยบ่อยจนกระทั่งมีคนพูดว่าอีกแล้วเหรอเนี่ยนะถามว่าแล้วมันจะต้องเกิดอีกกี่ครั้งถึงจะมีคนรับผิดชอบที่ผ่านมาก็คือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตเยียวยาคนเจ็บคนอะไรก็ว่าไปแต่ว่า อะไรที่มันมากกว่านั้นที่จะต้องออกแบบ action ในการรับผิดชอบเนี่ยมันจะต้องเป็นใครกันนะเอออย่างเมื่อวันก่อนอย่างเงี้ยเอออีกเรื่องนึงก่อนที่จะไปเรื่องประเด็นนี้นะคะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนักข่าวเขาก็ไปสัมภาษณ์ใช่ไหมพอเกิดเหตุการณ์พวกอะไรประเภทนี้เขาก็ไปถามรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะก็บอกว่าอาจจะเป็นที่ เทปูนเยอะเกินไปรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วถล่มลงมาหรืออาจจะรวมถึงเวลาทำงานของคนทำงานที่มันทำให้เขาอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยแล้วอ่อนเพลียปรากฏว่าสองประเด็นตรงนี้ทางอุปนายกสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่าก็ไม่น่าจะใช่ทั้งสองอย่างก็คือไม่น่าจะใช่เรื่องของการเทปูนหนักเกินไปเพราะแต่ละคนเขาทำงานงานนี้อยู่แล้วคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเทเท่าไหร่เทเมื่อไหร่เทยังไงแล้วไอ้เรื่องเวลางานทำให้พักผ่อนน้อยจนกระทั่งเกิดความผิดพลาดแบบนี้ก็ไม่น่าใช่อีกเพราะเขาทำงานแบ่งกันเป็นรอบของการทำงานแบ่งกันเป็นรอบของการทำงานอยู่แล้วนะคะนี่เขาก็หักกันอย่างนี้เขาก็หักกันแบบนี้กับอีกอันนึงก็คืออย่างที่บอกเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของความรับผิดชอบมีคนถามไปที่ทางผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะว่างานนี้เนี่ยจะต้องมีใครรับผิดชอบจะต้องมีใครลาออกไหมโอ้โห ผู้ว่าการทางพิเศษสร้างมีม ได้ quote of the day มาวันก่อนเลยบอกว่าลาออกไปก็ไม่ช่วยให้คนตายฟื้นขึ้นมามันก็ได้แค่สะใจโอ้โห ก็ ก็เป็นข่าวเลย ก็เป็นข่าวเลยค่ะ เรื่องนี้ไม่อยากจะให้เกิดอีก เพราะมันไม่รู้ว่าจะไปเกิดกับครอบครัวใคร จะไปเกิดกับคนไหน จะแจ็คพอตใส่หัวใครเข้าสักวันหนึ่งอะนะ อย่างพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ใช่ปะเขาเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังนะคะ เขาก็โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียของเขา ลักษณะเขาก็บอกว่าเนี่ยมีผู้ใหญ่เคยสอนเอาไว้ว่าถ้าทำผิดครั้งแรกให้ให้อภัย ถ้าลูกน้องทำผิดครั้งแรกให้ให้อภัย เพราะถือว่ามันมันเป็นความแบบเออไม่รู้จริงๆ แต่ถ้าทำความผิดครั้งที่สองอันนี้ถือเป็นความผิดที่แท้จริงแล้วซ้ำสองในเรื่องเดิม อันนี้ถือเป็นความผิดแล้ว แม้ว่าครั้งแรกเออผิดแล้วเออยังสามารถให้โอกาสได้ อาจจะถือซะว่าเออเขาไม่รู้อะไรแบบนี้แต่ครั้งที่สองอันนี้ถือเป็นความผิดที่แท้จริง แต่ถ้ามีครั้งที่สาม หัวหน้าต้องรับผิดชอบนี่หัวหน้าต้องรับผิดชอบแล้ว ความหมายของพี่ตุ้มคืออะไรทุกคนคงน่าจะรู้กันดี แต่เหตุการณ์ที่พระรามสองเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกยังไม่มีใคร ที่เป็นหัวหน้าแล้วออกมารับผิดชอบเลยนะจ๊ะ